เอาวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเล่าใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้เราจะไม่ใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม IG นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจแน่ๆนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเนี่ยเราก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกัน30วันตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ IG นะครับแล้วก็มาที่ โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เนี่ยแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสเนี่ยโดยการกดที่3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยนะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของ โพสต์นะครับที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับหรือยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำที่ 1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทาง QPay นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่ 4 จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะทดลองใช้งานนะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูรับของขวัญกันเลยนะครับ เขาก็จะมีของขวัญเนี่ยเราใช้ฟรีเนี่ยก็จะเป็นของ TikTok เนี่ยครับก็จะมีเป็นยอดวิวเนี่ยยอดไลค์ยอดติดตามนะครับ คุณผู้ชมก็ใส่ลิงก์ของตัวเองลงไปนะครับแล้วก็ใส่จำนวนตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับของขวัญกันได้เลยนะครับ ก็รับได้ฟรีๆกันทุก 6 ชั่วโมงกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ IG กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดไลค์เนี่ยมีอยู่ที่ 14 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเลยนะครับดูว่ายอดไลค์เนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ เรียบยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 166 ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมียอดขึ้นเกินมาด้วยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วมากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกตาค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินิครับตรงนี้นะครับก็จะมีเลือกติดต่อมินิครับ2ช่องทางกันเลยนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมีกันได้เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้ลองทำตามกันแล้วนะครับแล้วได้ผลเป็นยังไงนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็เข้ามาใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ